วิธีเลิกคิดมากในแบบที่นักจิตวิทยาแนะนำ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ MindShift ชีวิตดีขึ้นได้ คุณกำลังคิดมากอยู่หรือเปล่าครับ คิดวนไปวนมา กลัวจะทำผิด กลัวคนอื่นไม่ชอบ หรือแม้แต่คิดย้อนอดีตแล้วโทษตัวเองซ้ำๆ ไม่เป็นไรครับ คุณไม่ได้เป็นคนเดียวที่รู้สึกแบบนี้ แต่วันนี้ผมต่อฉันจะพาคุณไปรู้จักกับ วิธีเลิกคิดมาก ที่นักจิตวิทยาแนะนำและใช้ได้จริงเข้าใจ การคิดมากคืออะไร การคิดมาก หรือที่ในจิตวิทยาเรียกว่า overthinking ไม่ใช่แค่การคิดเยอะ แต่คือการคิดวนซ้ำในเรื่องที่ควรปล่อยผ่าน มันทำให้คุณเหนื่อย สมองล้า นอนไม่หลับ และขาดความมั่นใจในตัวเอง นักจิตวิทยาเรียกพฤติกรรมนี้ว่า rumination คือการเคี้ยวซ้ำๆ เหมือนวัวเคี้ยวหญ้า แต่มันไม่ใช่การแก้ปัญหา มันคือการจมอยู่กับปัญหา 5 เทคนิคจิตวิทยาเลิกคิดมาก เทคนิคที่ 1 เขียนความคิดออกมาให้หมด หยิบกระดาษ หรือเปิดแอป Notes แล้วเขียนว่า ฉันกำลังคิดอะไรอยู่ ฉันกังวลเรื่องอะไร ฉันกลัวอะไรจะเกิดขึ้น เมื่อคุณเขียนออกมา คุณจะเห็นภาพชัดว่า ความคิดส่วนใหญ่มันไม่ได้เลวร้ายอย่างที่ใจคุณรู้สึก และบางเรื่องก็ไม่มีหลักฐานเลยว่ามันจะเกิดขึ้นจริง เทคนิคที่ 2 ถาม จริงหรือแค่คิดไปเอง นักจิตวิทยาชอบใช้เทคนิค Cognitive Distortion Check ถามตัวเองว่า สิ่งที่ฉันคิด มีหลักฐานรองรับไหม หรือฉันกำลัง เดา และตัดสินไปเอง ตัวอย่างเช่นเขาไม่ตอบไลน์แปลว่าเขาโกรธเรา จริงหรือแค่เดา เขาอาจแค่ยุ่งก็ได้ เทคนิคที่ 3 ใช้ เวลาแห่งความคิดมาก อย่างมีขอบเขตให้คุณ อนุญาตตัวเอง ให้คิดมากแค่วันละ 10 นาที เช่น เวลา 19:00 ถึง 19:10 คือ เวลาคิดมาก พอถึงเวลานั้น ค่อยคิดเต็มที่ พอหมดเวลา หยุด ห้ามต่อ ผลลัพธ์ที่น่าแปลกใจคือ สมองจะเริ่มเคารพ ขอบเขตที่คุณสร้างขึ้น เทคนิคที่ 4 เปลี่ยนจากคิด ลงมือทำ การคิดมากมักเกิดเมื่อ ยังไม่ได้ลงมือ ถามตัวเองว่า ตอนนี้ ฉันสามารถทำอะไรได้บ้าง เพื่อจัดการความไม่แน่นอนนี้ โทรเคลียร์ วางแผน ลองทำแม้จะยังไม่พร้อม การลงมือแม้เพียงเล็กน้อย จะช่วยดึงคุณออกจากหลุมความคิด เทคนิคที่ 5 ฝึกสติกับคำถามง่ายๆ เวลาคิดมาก ให้ถามตัวเองว่า ตอนนี้ฉันอยู่ตรงไหน ตอนนี้ฉันทำอะไรอยู่ ถ้าหยุดคิดตอนนี้ ฉันจะรู้สึกยังไง คำถามพวกนี้ช่วยดึงคุณกลับมา อยู่กับปัจจุบัน ไม่ให้หลงไปในวนความคิดที่ไม่มีจุดจบ จำไว้นะครับ ความคิดคือเพื่อน ไม่ใช่เจ้านายคุณมีสิทธิ์เลือกว่าจะเชื่อ หรือปล่อยผ่าน ความคิดนั้น คุณไม่จำเป็นต้องควบคุมทุกอย่างในชีวิต แต่คุณสามารถดูแลใจตัวเอง ให้ไม่ตกเป็นเหยื่อของความคิดที่ไม่มีจุดจบ หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกด subscribe ช่อง MindShift ชีวิตดีขึ้นได้ เพื่อให้คลิปแบบนี้ได้ไปเจอคนที่กำลังคิดมากเหมือนคุณ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ขอให้วันนี้คุณ คิดน้อยลง เพื่อใช้ชีวิตมากขึ้น
Subscribe now.